เป็นไงบ้างครับ ปิดไป1 สัปดาห์ สบายดีกันไหม2 สัปดาห์สบายดีกันไหม เรียนออนไลน์ไหมครับหรืออยู่บ้าน แล้วผมเนี่ย
เดียวหายอยู่แค่2 ชั่วโมง
ก็เข้ากันมากี่คนนะ
รอเหมือนกันที่ไลน์มาก็หายไปเลย
เข้ากันมาครบไหมล่ะ เข้าไม่ครบก็ คนนี้ได้เรียนคนนี้ไม่ได้เรียนคนนั้นได้เรียน มีหลายช่องทางนะครับ